คำเตือนช่องนี้เป็นเพียงสื่อกลางในการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการเล่นการพนันทุกชนิด
เทิงจังหวะปู่ย้ายผีเข้ามาอยู่ในวัด
แม่น เขาเจ้าปรับทาง
ครับ
เขาเจ้าปรับทางก็เลยไปพาเขามา
ผีผมยาวเหรอครับพระอาจารย์ครับ
แม่น
สิให้เลขแม่นๆบ่ปู่
แม่นที่ผมเอากับ หมู่ที่ขี่รถเข็นศพนี่ล่ะมา
อ๋อที่ว่านั่งรถขนลงนั่นแหละครับ
แม่น
อืม ครับตอนนี้ท่านก็กำลัง จุดธูปนะครับผมจุดธูปนะครับ พระอาจารย์พระธุดงค์สายเขมรนะครับ งวดที่แล้วก็6090นะครับผม
รถก้อนพุ่น
มันลอยออก
มันมาออกงวดวันหนึ่งนี้
ครับผม
ให้ก้อนโอ้ย งวดวันหนึ่งนี้งวดวันหนึ่งนี้มาตรงกับงวดนี้อีก
อ่า
นี่ มันต้องจังซี่ให้มันได้จังซี่
<laughs> มันจะแม่นแบบนี้ใช่ไหมครับอาจารย์ครับ
งั้น
โอ
บ่ต้องงวดนี่บ่ต้องงวดต้องตาม
้ ครับ
สายน้ำจำได้บ่
ครับ
แม่น้ำสายเก่าหวนขึ้น จำได้ไหมบัดนี้
อืม
แม่น้ำสายเก่าหวนขึ้น
แม่น้ำสายเก่าหวนคืน
แม่น้ำสายเก่าหวนคืน
จำได้บ่ไอ้ที่ว่าที่เคยให้ตั้งแต่ปีที่แล้วนั่นน่ะ
ครับผม
งวดนั้นมันที่เขา ไอ้ตัวใดไอ้7 7 797แม่นบ่
ครับ
3ตัวน่ะตัวนั้นน่ะ
FC บอกขอ3ตัวตรงๆนะครับปู่วันนี้ <laughs> แต่เลขปู่ส่วนมาก 3 ตัว
ได้ร่วมสร้างนำปู่เนาะทำบุญนำปู่
ที่มันจะได้โตด
ส่วนมากจะ 3ตัวโต๊ดเหรอครับ
โตดแล้ว
ครับ
สาธุสาธุ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สัพพังอปราทังขมัตเมปานเตอุกาสะตวรกเยนะกตังสัพพังอปราทังขมัตเมปานเตอุกาสะกมามิปันเตเอ โยโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธสวากขาโตเยนะภะคะวตาธัมโม โสปฏิปันโนยัสสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ ธัมมยังภะคะวันตังสธัมมังสสังฆัง เอเมหิสการเรหิยทาระหังอโรปิเตหิอภิโปสยามะสาธุโนปันเตภะคะวาสุจิราปรินิพุตโตปิ ปัจฉิมาสนตานุกัมปมานะสายเมสักการเรทุกตาปนาการภูเตปฏิกันหาตุ อัมหากังติกรตังอิตายาสุขายะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภะคะวตาธัมโมธัมมังนัมมัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ อ่ะ
อืมโอเค ค่ะ
ครับ วันนี้เราก็ได้เดินทางมา หาพระอาจารย์นะครับเนาะมาจังหวะที่เขากำลังเตรียมงานพอดีนะพระอาจารย์นะครับ
อื
แม่น
เนาะ
ม
เตรียมงานเต็มสองมือ
โอ
มื้ออื่นมีรำวงย้อนยุคนำ
้ รำวงย้อนยุค ครับ
รำวงย้อนยุคนำ
แล้วก็มีโรงทาน
มีโรงทาน
ค่ะ
รำวงย้อนยุคอยู่เนี่ย
ครับ อื
FC มาได้มื้อ
ม
มาได้มื้ออื่นโรงทานหลาย
อื่น ค่ะ
ครับ
ทุกปีเต็มคนเต็ม
อืมคนมาเต็มเลยแม่นบ่ค่ะ
แม่นงานประจำปี
สงสัยไม่ได้ไปฝั่งนู้นแล้ว
บ่คือบ่ได้ไปแล้วเพราะว่าถูกเจ้าคณะอำเภอ
อ่า
มาบอกแล้วมา ชี้แจงให้แล้ว
อืม จะได้เป็นเจ้าอาวาสนะครับ
เพิ่นก็สิให้เขาสำเนา โอนเขาสำเนาทะเบียนบ้านอยู่วัดนี่อยู่นี่
ครับ
เขาสำเนาทะเบียนบ้านอยู่วัดอยู่นี่เว้ยบัดนี้เพิ่นก็สิเดินเรื่องให้
ครับ
อันที่จริงก็ พรรษาก็ได้แล้ว พวกวุฒิพวกนักธรรมวุฒินักธรรมอิหยังก็ได้ครบหมดแล้ว นั่นล่ะ
ครับ
เหลือแต่ถ้าแต่งตั้งพระผู้ใหญ่เพิ่นสิคุยกัน
อืม
อืม
เพิ่นว่ามาบอกว่ามื้อวานมื้อก่อน
บ่ได้ไปไสแล้วเนาะปู่เนาะอยู่นี่แล้วเนาะปู่
ครับ จะได้มาหาอาจารย์ได้สะดวกนะพระอาจารย์เนาะ
แม่นบัดนี้สิได้ย้ายไปอยู่ข้างนี้ที่บาดนี่
โอ
เออ
ย้ายกุฏิย้ายไปอยู่
้
ข้างศาล
เนี่ย
กุฏิหลังใหม่นี่แหละครับพระอาจารย์ครับ
แม่น แม่นเขาสิเอาทั้ง 3,000 ค่าย้าย
อืม
นั่นน่ะ
อืมง่ายง่ายหลังนั้นมา
ครับ
แม่นก่อนเข้าพรรษา นี่ล่ะก่อนวันที่22เดือนกรกฎาคมนี่
ค่ะ อืม
เนี่ยมาอยู่นี่บัดนี่เพราะว่าทางพุ่นอยู่บ่ได้ มันฮ้อนมันฮ้อนมันไฟไหม้มันฮ้อนมันหุ่นทางหน้าโบสถ์
โอ
พอดีมันเป็นหน้าโบสถ์ดินี่โบสถ์ดิ
้ ครับ
อืมๆๆค่ะ
นี่โบสถ์เก่าเนี่ยโบสถ์ตั้งแต่สมัยขาสมัยขอมนี่
อืม
โอ้สมัยขอมเลยแหละครับ
แม่น เนี่ย ยุคทวารวดี
อื
เนี่ย
ม
อยู่เนี่ย
ถึงว่าทำไมคนมาเตรียมงานไว้ส่ง
คนมาหลายเนาะ
แม่น
น้ำ
เพราะเพิ่นได้สรงน้ำ
มันเป็น ปูเก่าพร้อมกันกับปูแก้วปูกำ
ครับ
อยู่ทะเลบัวแดงพร้อมกัน
อืม
เนี่ยไปอยู่นี่บัดนี้ทางทิศใต้นี่ ใต้พระประธาน มันทิศเป็นทิศโชคลาภพร้อม
ค่ะ
ทิศโชคลาภคือทิศไหนครับอาจารย์
นี่ ทิศใต้
ทิศใต้ใช่ไหมครับ
ทิศใต้นั่นนะ
โอ้ต้องหันไปทางทิศใต้ใช่ไหมครับ
แม่นแต่ผีผมยาวว่าเอิ้นบอกก็วัดบ่ได้ตะกี้บอกไปที่โชคลาภเด้อเด้อ
โอ้ผี
แต่คนบ่ฮู้บอกให้ตายก็บ่ฮู้
อืม
ทิศทางใดนะ
ครับ ผีผมยาว
ผีผม
แม่น
กลับมาอีกแล้วใช่ไหมครับอาจารย์ครับ
ยาว
แม่น
ปู่เอาเข้ามาไว้ในวัดเลย
เอาเขามาไว้อยู่แทงน้ำนั่นนะให้อยู่ต้นมะเพาะไอ้มะว่าน้อย นะแต่อัน
อืม
ผู้ชายที่นั่งรถเข็นศพนั่น ให้อยู่ต้นมะม่วง นั่นนะเอาเขาเจ้าเข้ามา
ค่ะ
ให้มาอาศัยอยู่ก่อนเขาเจ้าเฮ็ดทาง
อืม
เฮ็ดทางบ่มีหม้องอยู่เขาเจ้าดันหม้องอยู่เขาเจ้าถิ่มหมด
ครับ
นั่นอยู่หั่น อยู่หน้าวัด
ก็เลยพระอาจารย์ก็เลย เป็นศาลเหรอครับอาจารย์ครับ
บ่มันเป็นจอมปลวก
เป็นจอมปลวก
เป็นจอมปลวกก็เป็นต้นไม้อยู่หั่นต้นไม้ต่อเก่าต่อต้นไม้ใหญ่เก่า
ครับ
ย้ายผีเข้ามาบัดนี้ปู่อั่น ย้ายผีเข้ามาแล้วฝันบ่ค่ะ
บ่ได้ฝันแล้ว
ฝันเกี่ยวบ่
ไปย้ายมามื้อที่สองนั่นก็ไปขยับอีก
ครับ
นั่นล่ะ ไปมื้อที่สองที่ไปขยับอีกกันนะ
อืม
ที่เขาบอกแม่น้ำพระอาจารย์แม่น้ำสายเก่าหวนคืน
อ๋อผีบอก
เขามาบอกเหรอครับ
แม่น้ำสายเก่าหวนคืน
อืมแปลว่าหยังน้อบาดนี้
เห็นบ่หมดกวนกับแม่น้ำสายหมดกวนนี่เขาบ่ได้บอกดอก
อืม
แม่น้ำสายเก่าหวนคืนแต่มันให้ก้อนเลขจะออกอีกเห็นบ่
ครับ
อัน6090นั่นผู้ใดเป็นผู้บอกติ
ครับ
อันหมอขี่รถเข็นศพเป็นผู้บอกไปบอกก่อนก่อนเลขจะออกโอ้ยบอกก่อนงวด
เป็น โอ้
ค่ะ
นั่นนะ
ครับ
แกก็ให้ดีเลยแกให้ข้างล่างเลย
ค่ะ
6090นั่นน่ะแต่มันคงออกงวดมันนึงนี้
ครับ อืม
เอานี่
เอาเดี๋ยวคัดลอกหน่อยครับพระอาจารย์ครับ
อื ม
เนี่ยเขาให้มาทำนี่เลยนี่
ผีให้เหรอครับพระอาจารย์
เรียบร้อยผีให้
เนี่ย
โอ้ ขึ้นหน่อยแถงงวดนี้
ให้สักนั่นล่ะ
งวดนี้ให้น้อยเนาะ เดี๋ยวขอเวลาคัดลอกก่อน
ผีให้มาเลย
แม่น
โอ้หน่อยๆแคนๆค่ะพี่น้องพิจารณาเบิ่ง
ผี
แม่น้ำใสเก่าหวนคืน
แม่น้ำสายเก่าหวนคืน
เลขตัวเก่าสิออกมาจากเนาะปู่
015นี่นะ แม่น้ำใสเก่า
แม่น้ำสายเก่าคือ015แล้วก็459เนี่ยบ่จ้า
แม่นแต่คันเลขผู้นี้นะ คันเลขผู้นี้นะที่ลงไปพุ่นนะ
ครับ ครับ
มันเป็น271
ลงไปไหนครับ
ลงไปดอนเก่าพุ่นนะ
ครับ
จำได้ว่าดอนตะกี้ที่บอก
อ๋อที่ว่าผีหัวเราะนั่นแหละครับ
พุ่นเนี่ยที่ผีหัวขวนนั่นน่ะ271เลขดอนเก่านั่นน่ะ
งวดนี้เหรอครับพระอาจารย์
แม่น
271ด้วย
271
อืม อ๋อ คือ
แต่ผู้นี้นั่นมัก71 7117
อืม
ครับ
เบิ่งดูนั่นน่ะ
อืม
7117มันไปออก งวดใดออกงวดก่อนพุ่นแม่นบ่
56ไป ใช่อยู่ครับ
จ้า
บ่แม่นงวดวันหนึ่งนี้ที่แม่นบ่นั่นตรงกันกับแม่น้ำสายเก่าหวนคืนเห็นบ่นั่น
ครับ
ค่ะ
กับ 56ให้
015กับ 7117นะ
56กลับหัวให้อาจารย์หน่อย อืม
อือฮึ
คือ อันนี้คือผีผมยาวหรือว่า
แม่น
ที่ว่ารถขนศพครับ
พี่ผมยาว
ผู้หญิง
ที่เป็นผู้มาบอกกันแม่น้ำสายเก่าหวนคืนนี่เที่ยวนี้
อ๋อ ที่ว่ารอบก่อนที่ให้3ตัวใช่ไหมครับ
แม่น
งวดไหนให้ที่อะไร ที่เพื่อนให้ครับ
งวดก่อนก็งวดก่อนพู้น 9060เนาะปู่เนาะ
เออ
9060
มันมาออกว่าหันคือมันกลับคืนมาออกอีก
หมอของหันแต่งวดที่แกบอก9060ข้างล่างเลยแกบอกกันคือ หมอที่ขี่รถเข็นศพมาบอก
ๆครับ
แต่บ่บอกออกบ่บอกก่อนงวดออกเลขจะออกกันนะ
อืม
เฮ้ยสงสัยเพิ่นลืมมา เพิ่นลืมงวดลืมนั่นมั่งนะมาบอกบ่บอกก่อนนะเลขมาออกน้ำก้นนะ
ครับ
ผีมาบอกเนาะค่ะเนาะ
แม่น มาเอาอานิสงส์ผลบุญใส่งานนี่ละมั้ง
อืม ค่ะ
อย่าลืมนะ
ของแท้เลย
เห็นบ่อย่าลืมนะ แม่น้ำสายเก่าหวนคืนนะ
เลขเก่าคืนมาออกเนาะ
เขามาบอก แบบนี้เลย
แม่น้ำสายเก่าหวนคืน
ค่ะ
คือ ปริศนาคำพวกแกที่บอกก็คือปีที่แล้วเห็นบ่
ครับ
ปีที่แล้วก็บอกแม่น้ำสายเก่าหวนคืนก็ตัวเก่า ก็มาคือเก่ามาออกวันที่ มันก็ออกมาเลยก็เลยบอกมันบอกว่าแม่น้ำสายเก่าหวนคืนครับอาจารย์ มันก็มา3ตรงตรงๆเลยนะ
อื
เห็นว่าอันงวดวันที่30ธันวาคม
ม ครับ
อันเพิ่นมาบอกในฝันเนาะปู่เนาะ
มาอื่นบอกมาอื่นบอกเลยมัน